สวัสดีครับหลานๆ บทเรียนที่หลานๆจะได้เรียนต่อไป เป็นบทที่ห้าสิบเอ็ด อ่านตามปู่นะครับ บทที่ห้าสิบเอ็ด อีกครั้งครับ บทที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดมีเลขห้ากับเลขหนึ่งครับ พยัญชนะตัวแรกของบทนี้อ่านว่ากอไก่ อ่านตามครับ กอไก่ อีกครั้งครับ กอไก่ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าจอจาน อ่านตามครับ จอจาน อีกครั้งครับ จอจาน พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าดอเด็ก อ่านตามครับ ดอเด็ก อีกครั้งครับ ดอเด็ก พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าดอชะดา อ่านตามครับ ดอชะดา อีกครั้งครับ ดอชะดา พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าตอเต่า อ่านตามครับ ตอเต่า อีกครั้งครับ ตอเต่า พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าตอปะตัก อ่านตามครับ ตอปะตัก อีกครั้งครับ ตอปะตัก พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าบอใบไม้ อ่านตามครับ บอใบไม้ อีกครั้งครับ บอใบไม้ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าปอปลา อ่านตามครับ ปอปลา อีกครั้งครับ ปอปลา พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าออ่าง อ่านตามครับ ออ่าง อีกครั้งครับ ออ่าง สระที่หลานจะได้รู้จักในบทนี้ อ่านว่าสระแอะ อ่านตามครับ สระแอะ อีกครั้งครับ สระแอะ สระแอะ หลานก็จะเห็นว่าประกอบไปด้วยสระแอ กับสระอะ โดยสระแออยู่ข้างหน้าพยัญชนะ สระอะอยู่ข้างหลังพยัญชนะ กอไก่สระแอะอ่านว่ากอแอะแกะ อ่านตามครับ กอแอะแกะ อีกครั้งครับ กอแอะแกะ จอจานสระแอะอ่านว่า จอแอะแจะ อ่านตามครับ จอแอะแจะ อีกครั้งครับ จอแอะแจะดอเด็กสระแอะอ่านว่า ดอแอะแดะ อ่านตามครับ ดอแอะแดะ อีกครั้งครับ ดอแอะแดะ ตอเต่าสระแอะอ่านว่า ตอแอะแตะ อ่านตามครับ ตอแอะแตะ อีกครั้งครับ ตอแอะแตะ บอใบไม้สระแอะอ่านว่าบอแอะแบะ อ่านตามครับ บอแอะแบะ อีกครั้งครับ บอแอะแบะ ปอปาสระแอะอ่านว่าปอแอะแปะ อ่านตามครับ ปอแอะแปะ อีกครั้งครับ ปอแอะแปะ ออ่างสระแอะอ่านว่าอแอะแอะ อ่านตามครับ อแอะแอะ อีกครั้งครับ อแอะแอะ กอแอะแกะ อ่านตามครับ กอแอะแกะ อีกครั้งครับ กอแอะแกะ อ่านทบทวนครับ กอแอแกะ มออีมี ตออาตา เลขสอง ตออาตา แกะมีตาสองตา มออีมี หออูหู เลขสอง หออูหู มีหูสองหู อ่านบรรทัดที่หนึ่งครับ แกะมีตาสองตา มีหูสองหู บรรทัดที่สองครับ มออีมี ขออาขา เลขสี่ ขออาขา มีขาสี่ขา จบบทที่ห้าสิบเอ็ดครับ